สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาแห่งเทศกาลคริสต์มาสนะครับ คุณอยู่กับผมทิติกร ปุณภัทรชีวิน ในรายการคริสต์มาสให้ด้วยรักช่วงให้ความรู้ครับสำหรับในวันนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่กันที่ central world เลย เพื่อที่จะมาหาคำตอบให้กับบรรดาเหล่าพ่อบ้านใจกล้าเนาะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาคล้ายๆกับผมครับ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ พวกเราก็จะต้องแบบว่าอยากมาถ่ายรูปวันคริสต์มาสกันใช่ป่ะแล้วพอเราถ่ายไป เกิดอะไรขึ้นครับ บรรดาแฟนๆของเราก็จะรู้สึกมีปัญหาว่าเราถ่ายแล้วมันไม่สวยอย่างที่เขาอยากได้นะวันนี้ผมก็จะชวนทุกคนมาหาคำตอบจากช่างภาพมืออาชีพเลยนะครับ ที่จะว่าช่วยเราแนะนำว่าวิธีการถ่ายรูปในช่วงวันคริสต์มาสแบบไหนเนี่ยที่จะทำให้แบบว่าสาวๆเห็นแล้วแฟนๆเราเห็นแล้วเขารู้สึกรักเรามากยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณตี้ภานุพันธ์สรรเสริญสิริกุลครับ เชิญนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค อย่างที่บอกไว้เนอะเดี๋ยวจะให้คุณตี้
ครับ ใช่ครับ
ให้หน่อยว่า วิธีการที่เราอยากจะถ่ายภาพแฟนของเราหรือแบบอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนก็ได้นะบางทีแบบ
อ่าสาวๆ
คน เขาชวนเรากันมาถ่ายอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ที่ มันก็กุ๊กกิ๊กกัน
ถ้าถ่ายรูปก็มีชัยไปกว่าครึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกดีกับเรามากขึ้นใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าถ่ายรูปไม่ดี
ก็อาจจะดับตั้งแต่วันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เนี่ยที่สำคัญมากซึ่งเชื่อว่าจะช่วยทุกๆในวันนี้ได้แน่นอนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ประมาณนี้ ให้ดูตัวผอมเดียวมองไปทางนู้นนะครับ ไม่ต้องยิ้มเงยก้มต่ำมานิดนึงฝันมองไปทางนู้น ตามองขึ้นโอ ดีครับ ดี เราไม่ต้องมุมเสยมากนะ เราอาจจะซูมได้นิดนึงโอเค ประมาณนี้ โอเค เพิ่มแสงอีกนิดนึง โอเค สวยแล้วครับ จริงๆมันมีโหมด portrait นะ แนะนำเผื่อ ก็ได้ แล้วก็ซูมไปนิดนึง มันจะมีทำเบลอได้ เอามองกล้องหน่อยครับ ยิ้มนิดนึง ยิ้มมุมปาก เพื่อไม่ให้แก้มดู อวบอัน โอเค แล้วไป อย่างนี้ก็ได้อยู่ แล้วมองมาที่กล้องนะ ดีครับหันตัวกลับมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ได้ครับ ดีเพิ่มแสงนิดนึง โอเค สอง มองไปทางนู้นหน่อย ดีครับ อ่า ครับผมนี่ก็ได้แล้ว รูปที่สอง
รูปที่สอง
ครับ
โอเคมันก็จะแบบดูแบบว่ามีอะไรขึ้นมาส่ง
ใช่
ดึงบรรยากาศขึ้น
ใช่เราไปถ่ายข้างในดีกว่าข้างในสวยมากเลย
เฮ้ย นี่ลองมั่งดีกว่า
ลอง
ลองเปลี่ยนนางแบบ
แต่ต้องเปลี่ยนนางแบบ
ลองเปลี่ยนแบบ
ของจริงเลยใช่ไหม
ลองเดี๋ยวจะรู้ว่า เอาแบบประมาณแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ให้ยืนเสาพิงเสานี้ เสานี้
ซูมเข้าไปนิดนึงซูมเข้าไปนิดนึงโอเค
ควรจะเต็มตัวไหม
ถอยนิดนึง อ่า
ถอยนิดนึงเหรอ
เต็มตัวได้ครับ
อย่างนี้เหรอ
ยืดถูกแล้วครับให้ดูตัวยาวมากขึ้น
เออเฮ้ยดูดีอ่ะ
เงยหน้าอีกนิดนึงดีครับ
เออ
ใช้ได้นะ
เอ
อาจจะลงมาอีกหน่อยได้อยู่
ลงไปอีกหน่อยลงอีกหน่อย
ไอ้ตอนนี้ คมๆอ่ะ ออกมาอีกหน่อย ประมาณนี้ ไม่มีไฟหน้าเติมเลย โอเค มองตามอง ดีครับ โอ้โหนี่มันใช่
นี่มันใช่
แบบว่า พุ่งอ่ะเต็ม
เออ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 
เต็ม
คือไม่ให้เห็นขอบข้างล่างเกินใช่ไหม
ใช่ดีครับซูมเข้าไปนิด
ลงให้นิดนึง
พอเทรดลงนิดนึงดีครับประมาณนี้
พยายามจะหลบไอ้เขาว่าห้ามเดินเข้า
เพิ่มแสงอีกนิดนึง เฮ้ย แสงมันลงหน้าพอดี
เดี๋ยวหันมาหันมา
ให้แสงมันลงหน้าพอดี อ่า
หนึ่งสองค้างไว้ค้างไว้ โอเคครับ ต่อนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เพิ่งได้รับโจทย์มาจากชีวิตจริง <laughs> แล้วบอกว่าแบบมาอย่างเงี้ยภาพหนึ่งที่อยากได้แน่ๆคือต้องได้
<laughs>
ต้นคริสต์มาสนี้แบบใกล้ๆกับเห็นตัวเองแบบเต็มตัว
อ่า
ซึ่ง ยากมาก ทั้งเรื่องของคนเยอะแยะเต็มไปหมดกับแบบ
ซึ่ง ใช่คนเยอะมากครับ
คือทุกปีเวลาถ่ายก็เคยถ่ายนะแต่แบบถ่ายมาปุ๊บแบบถ้าต้นคริสต์มาสสวยหน้าแบบเราก็จะมืด
ใช่ครับ
ใช่ป่ะหรือว่าถ้าแบบถ่ายหน้าแบบเราปุ๊บข้างหลังก็จะดูเวอร์ดูบอกดูไม่รู้เรื่องปีที่แล้วแก้ปัญหาไงรู้ป่ะ
อ่า
ถ่ายกับต้นนู้น
ทำไงครับ เอ้า อันนี้ซื้อที่บ้านไปถ่ายที่บ้านก็ได้นะครับไม่ต้องมาถ่ายที่นี่
โอเคเดี๋ยวลองดูครับนี่ลองแก้โจทย์นี้ให้พี่หน่อย
ครับ โจทย์นี้นะครับ ผมเล็งมาแล้ว
โอเค
คิดว่าถ้าเรายืนในขั้นที่สูงขึ้นอ่ะมันก็จะทำให้แบบ
คือนี่คือสำหรับปีนี้เลยเนี่ยเขาทำอันนี้มาให้พอดีใช่ไหม
เราเห็น เขามีขั้นบันไดใช่เราพยายามหาจุดที่สูงขึ้น และเราก็ใช้ความสามารถพิเศษของเลนส์วายที่กล้องมีอยู่แล้วไม่ต้องซูมไม่ต้องอะไรเลย
อืม
ปกติกล้องมือถือจะเป็นค่อนข้างจะเลนส์วายอยู่แล้ว เราก็ใช้ความสามารถนี้เลยในการที่ถ่าย
ลองเลย ดูซิว่าจะทำได้ไหม
ก็จะให้เขายืดขาประมาณนี้นะฮะ เท้าด้านหลังเพื่อที่ให้มันมีความแบบดูยืดแบบสวยงามยืดแบบธรรมชาติ
อ๋อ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 
ไม่ใช่แบบ เฮ้ยมันยืนนิ่งๆตรงๆมันก็จะยังไงอยู่ให้มันดูแบบ
มันจะ ตัน
ให้มันดูแบบหันข้างดูบิดเอวนิดนึง ลองดูนะฮะ เดี๋ยวขาเหยียบไปทางนู้นนิดนึงนะ เอาขาอันนี้ไปด้านใช่ ประมาณนั้น ดีดีเอามองขึ้นนิดนึง ได้ครับ ดีนะ
มันก็จะเป็นมุมเสยที่
เสยนิดนึงครับแต่ว่า เราก็ต้องเล็งดีๆก้มหน้านิดๆนะ จะประมาณนี้ก็จะดูธรรมชาติ
อืม อืม
ก็ได้ต้นคริสต์มาสเต็มตัว
ไม่ต้องไม่เต็มตัวขาดูยาวมากด้วย
เต็มต้น ขาดูยาว
ซึ่งน่าจะแบบว่า
แต่ผมอาจจะต้องถ่ายใหม่เพราะว่าติดคน
ถูกใจ
ขออีกทีขออีกที จะแก้เหนียงได้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะปัญหาใหญ่เวลาเราถ่ายมุมเสย
เราต้องดูว่าหน้าคนเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม เอาขาซ้ายเหยียบไปนู้นหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้ให้ดูเปิดกว้างนิดนึง ขาดูสูงแล้ว
ขาได้แล้ว
ขาได้แล้ว แล้วดูหน้านิดนึง ไม่ทำลายเขาเกินไป
โอเค
โอ้ ขออีกทีขออีกทีนะ ต้องรอจังหวะคน ประมาณนี้ ขายาวๆ
ขายาวมาก
แต่คนก็เยอะ
โอเคเดี๋ยวมีอีกหนึ่งโจทย์ให้ครับนี่
ครับผม
คือแบบว่านางแบบบางคนเนี้ยแบบว่าแบบหน้าอาจจะแบบว่าแบบมีแก้มมีอะไรเยอะใช่ไหมแล้วแบบบางทีจังหวะเราถ่ายรูปแบบ เขาก็รู้สึกว่าหน้าเขาอ้วนอะไรเงี้ยแล้ว
แต่ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม
เราจะ ทำยังไงที่แบบว่าจะช่วยให้เขาดูหน้าไม่อ้วนได้
อ๋อ
ตีมีอยากแนะนำไหมครับ
ก็จริงๆเรื่องของแสงก็ช่วยเราได้นะ
อืม
เราทำให้แบบแสงลงเฉพาะตรงหน้าไม่ให้ลงด้านข้าง
อืมอืม
ไม่ ให้ลงแบบทางหน้า ไม่
อืม
ถ้าลงทางหน้ามันเป็นเหมือนแบบ การที่เราเปิดหน้าทางหน้าแต่เราให้แบบควบคุมแสงให้ไม่ลงแบบด้านข้างทั้งหมด
คือแสงมาทางหน้า เออเออ เหมือนเอาเงามาตัดอย่างเงี้ยเหรอทำ shading
ใช่ให้มีเงาตรงนี้เพื่อที่แบบจะลดความหน้าใหญ่ลงไปได้ ทำให้หน้าเรียว
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างจริงกันเลยดีกว่างั้นเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตรงไหนดีครับตรงไหนดี
ตรงนู้นเลยครับตรงนู้นเลย ไฟเข้าด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะมืดนะครับเพื่อที่เราจะให้ด้านนี้ถูกอำพรางทำให้ไม่เห็น
จะดูเหมือนแก้มมันตอบลง
หน้าเรียวขึ้น
ดูหน้าดูเรียวดูแก้มตอบลงมานิดนึง
โอ้ต้องขอบคุณนะครับที่มาช่วย
<laughs>
<laughs> ครับก็ เราสามารถ เราก็จะดูเข้าไปที่หน้าได้เลยครับ อาจจะประมาณซูมเข้าไปนิดนึง
เออ
เห็นไหมครับว่า ฝั่งหนึ่งจะหายไปแล้วมองไปทางนู้นนะครับ
อืมอืมอืม
หันข้างนิดนึงหันข้างอีกนิดนึงซูมเข้าไปนิดนึง โอเค นะครับยิ้มหน่อยมองทางนู้น ก็ได้ภาพที่โอเคแล้ว
เออดูแก้มแบบว่าดูตอบลง
ใช่
อืม
แถมหน้าเนียนขึ้นด้วยเพราะว่าไฟนุ่มใช่
โอเคหน้าเขาอัพ ใส่ด้วย
นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ
โอเค โอเค
คนเดิน ได้ไหม
ได้อยู่ เมื่อกี้เขายิ้มอยู่เลย
มันต้องมาเหม่อ
ต้องเอาหน้าต้องเอาหน้าพี่เข้าไปช่วยใช่ไหม บัง เอาเงาลงไป
โฆษณาลิปสติก
โอเคครับตี้วันนี้เราถ่ายกันไปหลายช็อตแล้วนะแต่แบบว่าก็เรามาถ่ายกับ
ครับ
สาวๆใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าภาพสุดท้ายมันก็จะต้องมีแบบ
ขาดไม่ได้เลย
ถ่ายเซลฟี่กันนิดนึงไม่งั้นแบบจะมีแต่เขาอย่างเดียวก็ไม่ได้สิมันต้องมีเราอยู่ในภาพด้วยงั้น
ใช่อันนี้ ใช่ใช่ เผื่อมากันแค่สองคนจะทำยังไง
ใช่จะทำยังไงดีที่จะถ่ายให้แบบมันดูดีอะไรเงี้ย
อ่า ก็ต้องหามุมเซลฟี่กันหน่อย
คือโดยปกติผู้ชายจะต้องเป็นผู้เสียสละไงแล้วเราก็จะหน้าบานๆอยู่ในกล้องแล้วเขา
อ๋อ <laughs> มือเรายาวกว่าไง
ใช่อย่างเงี้ยมีเทคนิคไงไหมครับ
<laughs> มีครับมี
เดี๋ยวเราลองมาดูหามุม
เดี๋ยวลองดูกัน
เลยนะว่าแบบทำยังไงดี
เราหันหลัง
อ่ะ
ครับ
ทำยังไงเดี๋ยวเอามุมไหนดี
มุมนี้เลยมุมนี้เลยแล้วก็ยืนตรงนี้เลย
มุมนี้ อ๋อจะได้เห็น
ใช่เราจะเห็น
โอเค
อ่า
เออเออเออ
อยากถ่ายแนวตั้งก็ได้นะ
เอาเหรอเออ
อ่า อ่าเดี๋ยว นี้ได้ไหมฮะ
แขนพี่ไอ้แค่นี้
<laughs> โอเค ดีครับคอผู้ชายจะย่นนิดๆแต่ว่าโอเคอยู่
ต้องทำ
ยืดคอนิดนึง ผู้ชายต้องจัดเองนะฮะ
1 2 อ
เทคนิคคืออะไรคะ
ดี เทคนิคคือ เราต้องเล็งให้ดีครับแล้วก็หาแสงเพิ่มแสง
อ๋อ
อันนี้คือเพิ่มแสงแล้วก็หามุม
คือหน้าเราดูเนียนเลยเพราะว่าได้ไฟตรงนี้ช่วย หนึ่งสอง
ดีครับดี อย่างนั้นแหละ
ไปบอกได้อย่าบอก
โอเคเดี๋ยว เริ่มเลยนะ
นี่จะซูมนิดนึงอะไรครับ
เดี๋ยวจะมาโจทย์ต่อไปนะครับปีนี้มันจะมีกล่องของขวัญใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามีเนี่ยไฟระยงระยางลงมาซึ่งเชื่อว่าแบบว่าสาวๆต้องอยากได้ภาพแบบประมาณแบบมีไฟเป็นโฟกัสอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยทำยังไง ให้มันสวยนะ แถมคนเยอะมากเลย
เยอะมากครับ เยอะจริงครับ
ตี้ครับไม่กลัวโดนไฟดูดใช่ไหมครับ หรือมันไม่ดูดมันไม่ดูดอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้ว มันไม่ดูมันช็อตครับ <laughs> เล่นกับไฟก็ได้ถือไปใกล้ๆอ่ะ
โอเค
ถ้าดูดก็แยกย้ายนะ
โอเคไม่เป็นไรเราทำประกันไปแล้ว
<laughs> ทำประกันไหมนะ ได้อยู่ครับโอเคหนึ่งสอง อันนี้จะซูมเข้าไปนิดนึงนะให้เป็น portrait นิดนึง โอเคครับ ผมมีคนแนะนำ ก็อาจจะ ไม่ต้องเสยมาก หันข้างก็ได้ครับหันข้าง ประมาณนั้นดีกว่า ดีครับดี แล้วก็หา foreground ให้มัน ดีนะ เราคนไปอีกนิดนึง มองเฉียงไปทางนู้นหน่อยก็ได้ ก้มหน้านิดนึง มองขึ้นอีกนิดนึง มองซ้ายเลยไม่ต้องมองขึ้นก้มหน้านิดนึง โอเคดีครับ ได้อยู่ ได้ไหมนี้ก็ได้สวย
สวยสวยสวย
แต่อันนี้คือโฟกัสตรงนี้เป็น foreground
อือหือ
แล้วตรงนี้จะเป็น bokeh
คือดูที่ถ่ายเมื่อกี้แต่ละภาพกว่าจะได้มันต้องใช้เวลาเนอะ
ใช่ต้องหานิดนึง
คือจริงๆมันแบบไม่ใช่แบบว่าแบบมาถึงปุ๊บแชะปุ๊บได้เลยสวยเลยอะไรเงี้ย
ใช่
มันต้องมีแบบทั้งตากล้องทั้งนางแบบก็ต้อง อดทนกันนิดนึง
ใช่ใช่
ในการปรับภาพกว่าจะได้ภาพที่อยากได้
อันนี้ก็จะเติมไฟไปที่หน้าเขา หันข้างดีกว่า
SLR ก็ต้องเอา fix ไปใช้ใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นแบบปรับ F ต่ำก็จะช่วยได้ หรืออีกอันนึงก็ลองมองข้างบนก็ได้ ถอยไปข้างหลังนะ แล้วก็มองข้างบน มองเฉียง หมายถึงว่า เอาขอไฟออกมานิดนึง เข้าไปอีกนิดนึงเข้าไปอีกชั้นที่สอง มองเลย ประมาณนั้น มันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ก็จะเป็นมุมนี้
ก็ได้เนอะพี่กำลังจะดูว่าจะดัดเป็นรูปแบบหัวตรงหัวใจได้ไหม
อะไรวงกลมได้ได้
หัวใจเลยได้ไหม
ได้อย่างนี้ก็ได้
ลอง
ได้หมดเลยได้หมดเลย
คือคิดได้ไงแต่เวลาถ่ายจริงถ่ายไม่ได้ ความสามารถไม่ถึง
ถ่ายได้หมดได้หมด อาจจะต้องซูมนิดนึง
โอเคครับนี่วันนี้แบบเราก็ได้ถ่ายไปหลายช็อตเลยเนอะแล้วก็แบบมีแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบแทรกอยู่ตลอดทางเลยตั้งแต่แบบภาพแรกเลยที่เราถ่ายกันแบบว่าด้านหน้ามุมมหาชนทางเข้าทุกคนต้องอยากถ่ายแบบแต่ว่าถ้าถ่ายเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปมันก็จะดูแบบเรียบเรียบดูแบบว่าก็มีแต่คนเต็มไปหมดเนอะมันไม่เป็นภาพแห่งความทรงจำใช่ไหม
ครับ ใช่ ทางเข้าเลย อืม ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยแบบคุณตี้ก็เลยแนะนำให้แบบปิดมุมนิดนึง
ปิดมุม
ปิดมุมหามุมที่แบบไม่มีคนอาจจะไม่เยอะมากเป็นระยะห่างออกมาจากคนที่อยู่ข้างหลัง
เว้นระยะห่าง อ่า อ่า
ก็จะทำให้ตัวแบบเราเด่นขึ้น
ใช่ครับ
นั่นก็แบบเป็นตัวหนึ่งเป็นข้อหนึ่งเลยนะที่แบบว่าเราสามารถทำได้ง่าย
ใช่
ๆนะครับ แล้วเราก็มาลองถ่ายกันแบบว่ามีแบบ โฟกัสใช่ไหมที่มันถ่ายกับแล้วมีแบบลูกบอล
อ่าใช่ เหมือนมีสิ่งกีดขวางอะไรมาอยู่ข้างหน้านิดนึงมุมด้านขวาเล็กๆด้านล่าง
สะท้อนนิดนึง แต่ แบบก็เลยดูดีแบบดูมีอะไรดูภาพมีแบบมีมิติมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้นะครับ
ใช่ ใช่มีมิติมากขึ้น ใช่ครับ
รวมถึงเรามีอะไรอีกนะ เราเดินเข้ามาเราเจอแบบ ตรงที่แบบว่ามีไฟเยอะๆตรงนี้แบบเรามีท่านั่งใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็น
คือทุกคนอาจจะเลยอยากขึ้นไปนั่ง แต่แบบ
อืม
พอนั่งปุ๊บแล้วมัน นะท่าพอยขา
อ่าไขว่ห้างไขว่ห้าง
แบบแค่เมื่อกี้เห็นเลยแบบแค่ไขว่ซ้ายไขว่ขวาแค่เนี้ยแบบหรือบิดซ้ายแบบคือ ขาสั้นยาวไม่เหมือนกันเลย ซึ่งแบบ
มีความต่างทันที
อันเนี้ยมันก็ต้องแบบเหมือนคุยกับแบบสื่อสารกับนางแบบของเราใช่ไหมว่าแบบว่าเขาควรจะต้อง
ใช่
บิดซ้ายบิดขวาเราก็ต้องช่วยดู
พอบิดนิดนึงอ่ะอย่าไขว่ห้างบางครั้งไขว่ห้างมันก็แบบไม่ได้ช่วย
เออเออเออ
ในบางครั้ง
คือมันแล้วแต่คนเลยใช่ไหมอันเนี้ยบอกว่าแบบ
ใช่อันนี้แล้วแต่คนด้วย
ซึ่งถ้าเป็นคนประจำที่เราถ่ายประจำเราก็ควรจะจำไว้นิดนึง <laughs> ว่าไอ้คนนี้
ใช่ <laughs> จำไว้นิดนึง
ถ้าวันนี้มันได้กับไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วเราก็มีโจทย์ที่บอกว่าโจทย์ที่ทุกคนชอบอยากถ่ายเวลามาอย่างเงี้ยคือแบบต้นคริสต์มาสเต็มต้นอยากถ่ายให้เห็นตัวเองแบบชัดๆพร้อมกับต้นคริสต์มาสก็ชัดด้วย
ใช่
ถ้าถ่ายตรงๆอ่ะไม่รอดแน่ๆไม่รอดแล้วคนก็เยอะด้วยเราก็เลยหนีไปใช้อีกมุมนึงซึ่งแบบว่าคนอาจจะน้อยหน่อยแล้วก็ใช้ตรงบันไดนะ
คนเยอะมากเมื่อกี้ ครับชันขึ้นมา
เป็นตัวช่วย
สองขั้น
พอ เสยขึ้นไปปุ๊บเฮ้ยโอ้โหเห็นเต็มภาพเลยแล้วก็แบบขาสำคัญที่ขามากเมื่อกี้ถ้าทุกคนจำได้คือแค่ขาบิดนิดเดียวอะ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ ถ้า อ่า
ขาบิดนิดเดียวแบบดูขายาวเลยแต่ถ้าแบบขาอยู่อีกท่านึงนี่คือแบบ ตัน
ใช่ถ้าคนช่างภาพเขาจะเรียกว่ากวางเหลียวหลังครับมันจะเป็นแบบประมาณนี้ครับแล้วก็เหลียวไป
โดนด่าแน่ๆ อ่าคือแบบมันขามันแบบได้โพสมันได้อะไรอย่างนี้
บิดขาบิดอีกนิดนึง ใช่แล้วก็ใช้เทคนิคของเลนส์แนวเลนส์มุมกว้างเพื่อให้ขาดูยืดขึ้น ไม่ต้องซูมไม่ต้องอะไร
คือเลนส์มือถือ มันแบบ
ใช่มันกว้างอยู่แล้ว
มันเป็นอยู่แล้วตรงปลายมันจะแบบยืดมาอยู่แล้วเนอะแต่เนี้ยสำคัญมากเลยเพราะว่าแบบเราต้องช่วยเขาดูโพสท่า
ใช่ ใช่
นะครับ เรามีอะไรอีกนะเรามีแบบถ่ายข้างใน กล่องของขวัญ
ใช่ในกล่อง
มันก็จะมีแบบไฟเยอะๆคือจริงๆคนก็เยอะ
ใช่ คนเยอะ
แต่เมื่อกี้เราใช้ว่าแบบเราเหมือนเราถ่ายที่เน้นที่ตัวแบบกับเอาไฟมาล้อมไฟมาทำกรอบ
ใช่ เป็นเหมือนโฟกัสด้วยนิดนึง
มันก็ดูแบบภาพแบบดู bright ๆดูมีมิติดูสวยอะไรเงี้ย
ใช่
นะมีโจทย์อะไรอีกนะที่เราคุยกัน
ก็จริงๆมัน อย่างมือถืออะจริงๆปกติแล้วอะหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมันปรับแสงไม่ได้ก็ถ่ายไปอย่างนั้นเลยจริงๆอะเราจิ้มลงไปทีนึงมันก็คือการโฟกัส
เออนี่เทคนิคนึง
อ่า
คือมันจริงๆมันเดี๋ยวนี้มันฉลาด
อ่า
จนบางทีมันฉลาดไป
ฉลาดไปเลยเหรอ
ใช่ไหมพี่รู้สึกว่าแบบมันแบบคือบางทีแบบเราถ่ายปุ๊บแล้วมันดูแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอะแต่มันคิดว่ามันดี
ฉลาดมาก อืม
<laughs> แล้วเราก็อาจจะปรับได้ปรับแบบแสงดึงขึ้นนิดนึง
อ่า ใช่ ดึงขึ้นได้
หรือว่ากดโฟกัสเสร็จปุ๊บปรับดึงขึ้นดึงลงให้มันได้ภาพอย่างที่เราอยากได้
อ่า ใช่ใช่
แบบนั้นเนอะก็จะมีเทคนิคหนึ่ง
มันก็จะช่วย
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วก็น่าจะเป็นอีก วันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้รับความรู้ได้รับเทคนิคดีๆในการที่เราจะสามารถเอาไปใช้จริงกันได้นะครับ
ได้
ก็ซึ่งว่าทุกคนทุกวันนี้น่าจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนบรรดาพ่อบ้านใจกล้ารู้เทคนิคแล้วอย่าลืมเอาไปใช้ปีนี้พามาเลยจะแบบลอกมุมเลยก็ได้นะไม่ว่ากันนะเราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสามารถมาทุกคนมาที่
ครับ
central ได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปสวยๆกันไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตี้มากนะครับครับ
ครับผม ยินดีครับ
เรากลับมาพบกับรายการคริสต์มาสให้ด้วยรักช่วงให้ความรู้ในตอนต่อๆไปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีเทคนิคอื่นๆ รวมถึงวิทยากรอีกหลายคนที่จะมาแชร์ความรู้ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราทุกคนในตอนต่อๆไปได้นะครับ ถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆเรา แล้วก็กดติดตามเพจนี้ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ